กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอปลายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องช่างลี่พาทำคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงบรรยากาศ ฝนสิตกแหละพี่น้องเนาะครึมๆมื้อนี้ช่างลี่สิได้เดินทางออกจากแก่งกระเบาพี่น้อง เพื่อมารับเงินเดือนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยอยู่ทางในเมืองพุ่นแหละเนาะ เงินเดือน YouTube พี่น้องเอ้ย ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้อัน ซอยเวียกเอาอื่งถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเขาไฟผ้าพี่น้อง ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไปไหนมันอยากไปน้ำมันไปน้ำ
บัดนี้ก็สิได้ออกเดินทางพี่น้อง ทางบ้านพุ่นแหละพร้อมด้วยอาอื่งแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เงินเดือนอาอื่งก็ออกคือกันพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ เห็นยังอายุมานะ แปลงรถบ่
นี่ไปลง นั่นสายปัญญามันถบ
อ๋อสายยาเข้าทบ
น้ำมันบ่จากเดินดีแล้วก็เลยว่าเอาใส่ ให้ตัวนี้ล็อก
เราได้ปกติเรารถเนาะ เอารถอันนี้ดิ
ใส่น่าจะ
ขี่ป่ะนะเออ ขี่รถคันนี้ออกไป
บ่ยืมรถวิ่งไปก่อน
ยืมรถเขาก่อนเนาะ
ยันแต่ฮอดแต่น้องพังนี่
อย่า
รอดเด้อ
แต่ว่าประมาณ3 กิโลพี่น้องเอ้ย
ยันแต่ฮอดแต่น้องพังนี่ยันแต่ฮอดแต่ป้อมตำรวจนี่
ข่อยฮอดยานฮอดตามันผู้เบิ่งหาเล็กลวดอันนั้นเล็กอันนั้น
ฮะ
มึงอีตายเนาะ
เดี๋ยว
โอ้พุ่นพี่ ทางนี้เพิ่นใต้แหละเพิ่นว่า
เล็ก ได้
หัวหน้าเพิ่นใต้แหละมอดได้ลิ
ดีใจพี่น้องเอ้ยได้ไฟลุงพุ่นนะ
ฮะ
บ่เอายังไม่ใช่คงเตอใช่
หาความยินดีเนาะพี่น้อง อาจอม
สบายดี
ไปโลด
ก็ได้พายผ้าอันทั่ว
ปะลุง
เพื่อมันสะดุด
สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หมู่ใดหมู่หนึ่งพอเฮาได้นำทัน ว่า
หากันแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช้ไฟหมู่ใดหมู่หนึ่งเฮาจำ
จนค่ำจนบ่ายโมงนี่เนาะ
พร้อมด้วยอาอื่นพี่น้องที่ได้เดินทางนำกันพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง อากามาทางเอกสารประสานเพิ่นแล่นเรื่องของเตยแน่หัวหน้าเพิ่นก็สิใต้โซ่คนเลยเพิ่นว่าโอ้ยอย่าเว้าแนวนั้นนะ
ดีใจเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ
ดีใจ
มอดก่อนจะได้ดีใจเนาะ
อันนี้เป็นไฟฟ้า
บ่
ได้เลย
พี่น้อง
เอายังไม่ได้ใช้คงเตอ
พาไปชมบรรยากาศอันทางเทิง
ใช้ไปโลด
บัดนี้คนเอาเครื่องเอง
เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้อง นี่ไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย ถือว่าดับพี่น้องเปิดไฟเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ
ไปขี่รถจักรนี่ไป
ใช้เวลาเดินกาวอื่นก็ประมาณ3 มื้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่
เพื่อหันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดอกเทิงอัน2ดอกทางล่างอัน2ดอกพี่น้องรวมแล้วเป็น4ดอกพี่น้องเอ้ย
คือกันสู้สองคนนั่นแหล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ เวลาก็ก้าวไปอัน
สมัครของมึงรายเดือนนำ
บ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงรายเดือนนำ
บัดนี้ก็สิได้เดินทางเลย
เข้าใจบ่ ให้
โอเคพี่น้องเอ้ยไปพบพ่อกันอยู่ทาง สนามไซเมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิได้เดินทางเลยพี่น้องเอ้ย กับ สนามไซพี่น้องพร้อมด้วยอาอื่งแน่แล้วก็ น้องแจ็คพี่น้องเอ้ย ไปพบพ่อกันอยู่พุ่นพุ่นเลยเนาะ
แจกกันไปน้ำ
ไปพี่น้อง ไปนำกัน
เจมมาไปกันยะเจม
ว่ารถคันเดียวพี่น้อง
ไอ้ไปกันแล้วแล้วลูก
ไป
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช้ว่าต่อสอง
บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เห็นยังแม่
สบายดีพี่น้อง เอาพักผ่อนเลยลูกเอ้ยตอนนี้ก็พากันกินข้าวหากะยากินนี่แล้วก็นั่งพักผ่อนให้ร้านหาผมงอก
อากาศก็ร้อนแดดพี่น้องเอ้ย ส่วนซาวจุนพาส้มได้สาเหตุหยัง บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
เพิ่นกำลังสิไปทาสีเล็บ
ไปทาสีเล็บอ๋อ
แม่นแหละ
อาชีพเป็นการเฮ็ดเล็บการเสริมสวยเด้อพี่น้อง มาพร้อมด้วยอาอื่งแล้วก็น้องแจ็คพี่น้องเอ้ย หาก็มาฮอดพี่น้อง ส่วนท่านประธานเพิ่นก็อยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ท่านประธานเด้อพี่น้อง
นี่นำ
เข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยพี่น้อง
ผมเองเนี่ยก็ชอบไปที่เพชรดำเหมือนกันนะเพราะว่าแจ็คเนี่ยผมดูหลังๆรูปร่างดีนะ ผมว่าเขาเป็นมวยที่สูงยาวอาวุธดีแล้วก็ในเรื่องของ
ข้างในพี่น้อง
สบายดีเนาะพี่น้องสบายดี
ความเก๋า เป็นรอง นะครับ
เอามาฮอดพี่น้องเลย
อ่ะ
อ้าว
แล้วมื้อนี้มาหาเงินเนาะ
ทำงาน YouTube พี่น้องเลย
หาเงิน YouTube
มา
นำบอกภาพ
มาทำธนาคารเพิ่นพี่น้อง
เอาไอเซนว่าก็คิดเงินให้แล้วพี่น้อง
มากับพร้อมกับอาอื่งแล้วก็น้องแจ็คเพิ่นพี่น้องเลย ว่าช่างลี่มาเซโนในมื้อนี้ก็เทื่อก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้ฮะของเด็กน้อยแหละพี่น้องเงินเดือน YouTube ออกเนาะพี่น้อง
ไม่ใช่มาบ้านบ่เออเนาะ
จังว่า ก่อน มาจากไหนเงินเข้าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าอะไรเนาะ
กดให้มาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
อันนี้กับจูโย่พอดีในห้องนอนเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นไงบ่
หาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิประมาณ 3-4 โมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อเงินใหม่เงินใหม่เลย
เอาเงินใหม่เนาะ
เงินใหม่แห้งเลยพี่น้อง
กดเผื่ออยู่ติกดเผื่ออยู่บ่
ตามไปเลย นะ ก็ บ่เบื่อแล้ว
นะ ส่วนช่างลี่ก็ยังบ่ได้เอาบัตรมาแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้าน
กดเบื่ออยู่แต่บ่ได้กดเบิด กดให้อยู่
แต่ได้ว่าเงินเดือนนี้ของเจ้านะเงินเดือนเดือนอันนั้นเนาะเดือนที่สองเงินเดือนที่หนึ่งบ่ได้ จะรับได้
มีการกินไหลอยู่นี่
เดี๋ยวเนาะโอ้ยเนาะ
เป็นนะเอาเป็นยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอาม่วนกัน
เอา
เป็นกันสั่งนี่พี่น้องข้างมาภาพมันว่ากันจังได
แล้วแต่
มีซีนลายเลยพี่น้อง สี่โมงเลยพี่น้องเลย
ตื่นเต้นนั่งแยกกันอยู่เนาะ
เงินก็ อยู่ที่ลาวๆ
ได้ผิวแต่นิ้วดำ
คือเดา ประมาณ
อันนี้
3 ล้านกะฮอดบ่หมื่น
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดเนาะ บ่ฮอดหมื่นพี่น้องเอ้ยประมาณ
6-7 พัน
6-7 พันบาทนะพี่น้อง 3 ล้านพี่น้อง 3 ล้านกีบ เงินเดือนช่างลี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่กะสิได้อัน
7,000
ใช้หนี้พี่น้อง กะค่างวดโทรทัศน์ แล้วกะซื้ออันแนวจำเป็นให้ลูกๆแหละพี่น้องเอ้ย
ขี่มาตั้งไกลเนาะ เอ้ย อาอื่งสิไปพุ้นนำบ่ หรือว่า
ฮะ
อาอื่งเมือบ้านก่อน
เมือบ้านก่อนก็ได้ มาทางพุ้นนำไปเด้อพี่น้อง <laughs> ปันพูดปลา ปันพูดปลาเนาะ เงินเดือนอาอื่งออกงวดแรกเลยพี่น้อง
เงินอีนางจ้าง เดี๋ยวสิไปให้เพิ่นจักหน่อยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้อง บัดนี้ช่างลี่ก็สิได้ไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้อาอื่งเพิ่นปันพูดปลาก่อนพี่น้อง ดับแล้วพี่น้องเอ้ย
ไฟดับแล้ว
เกือบค่ำพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าแล่นหั่นแล่นนี่ เพื่อว่าใช้หนี้ใช้สินหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้อง ไปพ้ออยู่พุ้นพุ้นแหละ เอากลับเด้อทุกคน
โชคดี โชคดี
ไปนะ เจ้าอ้วน เจ้ากร ช่างลี่ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พร้อมด้วยแพมเพิร์ส แล้วก็นมน้องวิวพี่น้อง ส่วนเจ้าเอส นางเอมพี่น้อง สบายดีลูกคำแพง
สบายดีลุงป้าน้าอา
เบิ่งกล้องดีๆ ลูกคำ เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
กุ๊กจ้า
ช่างลี่ก็หาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดินทางมาก็หลายกิโลเติบ จนค่ำพี่น้อง โหลดคลิปจักช้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ นี่น้องวิวก็นอนแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อเฒ่าแม่นางก็นอนนาพี่น้องเอ้ย น้องวิวก็นอนแล้วพี่น้อง น้องวิวพี่น้องเอ้ย <laughs> หาเขานอนแล้วปะเก้อ กอดพ่อโลดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพ่อนี่ เอ้า บ่แม่น <laughs> น้องวิวก็นอนแล้วพี่น้อง มีหยัง คานแล้วบ่เฮ้ย คานแล้ว น้องวิวก็นอนพี่น้องเอ้ย หาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย โหลดคลิปช้าลงก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าเอสกับนางปุ้ยนอนนาพี่น้อง ส่วนน้องวิวกับนางเอ็มนอนบ้านพี่น้องเอ้ย ยังนี่ แล้วแม่หนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดนาอีกท่งที่สองพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า
ก็เป็นจั่งใดเฮ้ย เมื่อยแฮงบ่
เมื่อย
เมื่อยนะพี่น้องเอ้ย จั่งใดแหละเนาะ ทุกคนก็สู้ชีวิตกันพี่น้องเอ้ย ส่วนช่างลี่ก็ไปเฮ็ดงาน แต่งานก็บ่สมอันดังใจพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ ทุกคนก็มุ่งหวังพี่น้อง เป็นได้เฮ้ย เฮ็ดได้จักมื้อเลย เฮ็ดนา แล้วก็ฮอดไสละ
ดำได้สองมื้อ
เอากะดำได้สองมื้อพี่น้อง ท่งใหม่เด้อพี่น้อง ส่วนท่งอันนาของเพิ่นน่ะ ถือว่าดำแล้วแล้วเนาะเนาะ
แล้วแล้ว
แต่ช่างลี่ก็บ่ได้มาเฮ็ดนำก็จักมื้อเลย ประมาณอาทิตย์พี่น้องเอ้ย ย้อนว่าการใช้จ่ายนะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็มันต้องมีการใช้จ่าย แล้วก็หลายอย่างพี่น้อง ซุมื้อนี้ การเฮ็ดนาก็น้ำมันก็แพง หรือว่าการใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้องเอ้ย รวมแล้วก็หลายอย่างพี่น้อง แพมเพิร์สก็เบิดแล้วบ่เอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง แพมเพิร์สเบิด <laughs> ช่างลี่ก็เลยซื้อแพมเพิร์สมาพี่น้อง พร้อมด้วยนี่พี่น้อง น้องวิวพี่น้อง <laughs> กุ้มเดือนพี่น้องเอ้ย เงยๆ กล้องขึ้น เออ แหงนขึ้น โอเค กุ้มเดือนพี่น้องเอ้ย เนี่ย เป็นไซส์อัน ไซส์ M พี่น้อง ไซส์ M เลยเนาะ น้องวิวใส่เลย น้องปุ้ยก็ใส่นำกันบ่ ปุ้ยก็ใส่พี่น้อง <laughs> อัน เอิ้นว่าไซส์ M เลยกะเท่าไหร่จักชิ้นเนี่ย 74 เลยเนาะ 74 ชิ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็ข้าวสาลีแรกพี่น้องเอ้ย หกกล่องพี่น้อง เมื่อก่อนเพิ่นกินแต่กล่องห้ากล่องบ่
ห้ากล่อง
เบิดบ่คุ้มแล้ว <laughs> ได้ของดีแล้ว หกกล่องพี่น้อง ทางนี้อันให้เพิ่นหกกล่อง บ่เพิ่นยังบ่พอ เบิดก่อนกินหยังก่อน กินข้าวจี่
ข้าวจี่
เอ้ย กินข้าวจี่แล้วบ่เกือบบ่เกือบ เอ้ย เดี๋ยวไปพี่น้อง <laughs> ทางนี้มักหยอกลูกไปที่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกล่องมันสาลีแรกพี่น้อง เพิ่นได้กินข้าวสาลีแรกแล้วพี่น้อง ราคากะกล่องหนึ่ง
ผลไม้
100 กว่าบาท ประมาณ 120 บาทพี่น้อง ประมาณหกกล่องพี่น้อง เมื่อกี้ <laughs> ช่างลี่มักจังซี่พี่น้องเอ้ย บ่มักซื้อย่อยพี่น้อง กะว่าช่างลี่มีเงินจะซื้อบาทเดียวเลยพี่น้อง เป็นของที่จำเป็นของน้องวิวพี่น้องเอ้ย ลูกทุกๆ คนแบบนี้เบิดพี่น้องเอ้ย ถ้าช่างลี่ซื้อแบบเป็นกล่องหรือว่าเป็นแพ็คหรือว่านี่นะพี่น้อง น้องเอ็มคือกันเนาะ ช่วงแม่หนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดงานโรงงานเพิ่นบอกพี่น้อง โรงงาน น้องเอ็มเพิ่นก็ได้กินนม นมฝุ่นพี่น้อง แต่น้องวิวเพิ่นกะจังซี่แหละพี่น้อง เงินเดือนช่างลี่ <laughs> ก็เหลือบ่หลายพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดี 1 ล้านพอดี <laughs> ดี 1 ล้าน เอาไว้ซื้อกิน เงินเดือน YouTube พี่น้องเอ้ย แล้วจากหั้นช่างลี่ก็จะเฮ็ดงานเสริมพี่น้องเอ้ย
ปลูกบ่ได้เด้ลูก มันเปื้อน
กะสำหรับคลิปนี้ช่างลี่กะสิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมทางช่องช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะขอลาส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ๊ายบาย
ตอนน้องวิวเด้อจ้ะ
บ๊ายบายน้องวิว มาใส่จากนำแพมเพิร์สนี่
<laughs> พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง